ยำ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 
มา
เฮ้ย หมาตัวนี้ขึ้นมาหมาตัวนี้ขึ้นมาแต่หนู
โอ้
โอ๊ย
เดี๋ยวความหมดไม่ได้ถึงกระต่ายกินหรอก
อืม
อ้ำว้า <laughs> น้องต่ายแทะมือ
น้องตายแท้มือเท้าด้วยครับ
หนูให้น้องต่ายตัวนี้ด้วยดิ
ด้วย มัน
อ่ะน้องต่ายตัวนี้มั่งอ่ะ
จะลุ้นดูแล้วครับมันน้องตายเนี่ย
นี่ตัวนี้มั่งตัวนี้ ตัวนั้นยังกินไม่หมดปากเลยอ่ะ
ตาย น้องก็ตายเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้โห
อืม
มากันเต็มเลยเหรอ ด้วย